สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ก็จะมาสรุปหลังเกมนะครับที่ทีม HiPass นะครับสามารถเอาชนะทีม Hyundai ไปได้ สามต่อสอง นะครับต้องบอกเลยว่าสุดมันเลยนะครับเกมนี้เล่นกันถึง ห้า เซตแต่ Hyundai ครับก็ยังเพียงพอนะครับเก็บ หนึ่ง แต้มได้และทะยานขึ้นไปเป็นอันดับ หนึ่ง เช่นเคยนะครับโอกาสที่ยังเข้ารอบเป็นอันดับหนึ่งเนี่ยยังคงมีสูงนะครับเพื่อนๆจะด้วยสาเหตุประการใดวันนี้เกอร์จะมาแจกแจงนะครับสำหรับ Hyundai ส่วนวันนี้ HiPass ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับและโมเมและน้องสองทำกันไปคนละกี่แต้มทำกันไปคนละกี่คะแนนวันนี้เกอร์จัดหนักจัดเต็มให้นะครับและเพื่อเป็นการเสียเวลาเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ อย่างที่เราทราบกันนะครับเพิ่งจบไปสดร้อนๆเลยนะครับสำหรับโคโววีลีกเนาะเกมที่นักกีฬาไทยเราเจอกันเองนะครับนั่นก็คือการเจอกันระหว่าง HiPass และ Hyundai นะครับโมเมเจอกับน้องสองนะครับเกมเกมนี้ต้องบอกว่าโอ้โห HiPass มาแบบเฉียบๆเลยครับเพื่อนๆในเซตแรกนะส่วน Hyundai ครับแหมเหมือนคนเตะปลั๊กหลุดนะเหมือนเครื่องช็อตนะครับเพื่อนๆพ่ายแพ้ไปในเซตแรกก่อนนะครับต้องบอกว่า HiPass เนี่ยทำคะแนนทิ้งห่างเยอะพอสมควรเลยนะครับในเซตแรกเนาะก็ชนะไปนะครับยี่สิบห้าต่อสิบสามเลยนะแต่ว่า Hyundai ครับก็ยังคงมีความเก๋านะครับในเซตที่สองและเซตที่สามเนี่ยก็สามารถเอาชนะไปได้ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด ยี่สิบห้าต่อสิบแปดและก็มาเครื่องช็อตอีกแล้วเพื่อนๆในเซตที่สี่ครับแพ้ไปยี่สิบห้าต่อสิบเอ็ดนะครับจนสุดท้ายเซตที่ห้าก็แพ้ไปสิบห้าต่อสิบส่งผลให้ตอนนี้ครับ HiPass ก็สามารถเอาชนะ Hyundai ไปได้นะครับเก็บเพิ่มสองคะแนนและ Hyundai เก็บเพิ่มหนึ่งคะแนนนะครับซึ่งถ้าเราจะมาดูกันจริงๆแล้วนะครับตามตารางคะแนนที่โอขึ้นให้เพื่อนๆดูเนี่ยเกมนี้ถือว่าเป็นเกมที่สำคัญของ Hyundai นะครับแต่ก็ไม่ได้สำคัญที่สุดนะครับเพราะว่าเกมสำคัญที่สุดเนี่ยคือการเจอกับฮึงกุ๊กครับเพราะว่าถ้าเกมนั้นนะครับ Hyundai เจอฮึงกุ๊กเนี่ยตอนนี้มีเจ็ดสิบสี่คะแนนฮึงกุ๊กมีอยู่เจ็ดสิบสามถ้าเกิด Hyundai แพ้ฮึงกุ๊กขึ้นมานะครับฮึงกุ๊กจะแซงเลยครับแล้วโอกาสที่ฮึงกุ๊กจะจบเป็นที่หนึ่งเนี่ยมีสูงมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเกมวันนี้ Hyundai ถามว่าสำคัญไหมสำคัญแต่ก็แพ้ได้ครับแต่ที่สำคัญก็คืออย่าไปแพ้เกมที่เจอกับฮึงกุ๊กเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าหนึ่งแต้มในวันนี้ก็ดีพอที่ทำให้ Hyundai เนี่ยขยับขึ้นมาเป็นเจ็ดสิบสี่แต้มนะครับส่วนด้านฮึงกุ๊กก็เจ็ดสิบสามแต้มโปรแกรมนัดถัดไปของสองทีมครับสำหรับฮึงกุ๊กกับทางด้านของ Hyundai นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับไปเริ่มที่ทางด้านของ Hyundai กันก่อนเกมหน้าเจอ ไอ บี เค แล้วก็เจอฮึงกุ๊กแล้วก็เป็นการเจอกับ เอ ไอ Paper นะครับส่วนทางด้านของฮึงกุ๊กครับเกมต่อไปนะครับจะเจอกับ เอ ไอ Paper เจอ Hyundai แล้วก็เจอ จี เอส Caltech นะครับซึ่งก็ถือว่าโปรแกรมก็ไม่ได้หนักอะไรกันมากทั้งสองทีมนะครับแต่สิ่งที่ต้องกังวลสำหรับ Hyundai นะครับนั่นก็คืออาการบาดเจ็บของน้องสองครับวันนี้โค้ชใช้งานประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะเห็นได้ว่าพอ โค้ชเอาน้องสองออกไปเมื่อไหร่นะครับเกมแนวรับค่อนข้างที่จะมีปัญหาพอสมควรสำหรับทางด้านของ Hyundai นะเพื่อนๆเนาะแต่ว่าโค้ชก็ไม่กล้าฝืนใช้ในระยะยาวเลยครับเพราะว่าดูแล้วน้องสองเนี่ยอาจจะยังไม่เต็มร้อยสักเท่าไหร่นะครับก็อันเนี้ยน่าเป็นห่วงนะครับโอ๊คหวังว่าการน้องสองจะดีขึ้นครับอันนี้เป็นห่วงจากใจจริงแต่โอ๊คเชื่อว่าในเกมกับ ไอ บี เค ในเกมต่อไปที่จะเจอกันเนี่ยโอ๊คมองว่าน่าจะลงมาปะปายลงมาบ้างอะไรเป็นตัวสำรองบ้างอะไรแบบนี้คงจะไม่ยืนระยะยาวนะครับคงจะไปใส่เต็มๆในเกมในการเจอฮึงกุ๊กนะครับส่วนฮึงกุ๊กก็อันตรายครับชั่วโมงนี้วิโลคิมแล้วก็เลนะนะครับส่วนหน้าของ HiPass ครับผู้ที่ชนะในวันนี้ต้องยอมรับว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับโมเมมีลงไปบ้างประปรายนะครับลงมาผลงานก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งเลยนะโมเมจังหวะการตีจังหวะการขึ้นตีก็ถือว่าใช้ได้นะครับเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้ลงเป็นตัวหลักตัวจริงเท่าไหร่นะครับส่วนน้องสองลงเป็นตัวหลักเลยครับเพื่อนๆแต่ว่าก็อาจจะถูกเปลี่ยนออกไปในช่วงท้ายๆเกมด้วยสภาพร่างกายที่โอ๊คมองว่าโค้ชก็อาจจะเห็นแล้วแหละว่าน้องสองอาจจะยังไม่เต็มร้อยนะเพราะว่าถ้าเต็มร้อยเนี่ยยังไงน้องสองยืนเต็มๆแน่นอนนะครับอ่ะและนี่ก็เป็นสถานการณ์ที่โอ๊คอัปเดตให้เพื่อนๆนะครับสถานการณ์ของ Hyundai แล้วก็ฮึงกุ๊กนะส่วน HiPass นะครับก็อาจจะไม่ได้ลุ้นอะไรแล้วตอนนี้ก็เล่นเพื่อแฟนๆเลยซึ่งโอ๊คมองว่าผลงานของ HiPass เนี่ยจะดีขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าไม่มีความกดดันอะไรแล้วนะครับส่วนในเรื่องของการทำคะแนนนะครับวันนี้โมเมทำไปสามแต้มและทั้งสองทำไปห้าแต้มนะครับส่วนคนที่ทำคะแนนได้เยอะที่สุดทั้งสองทีมเนี่ยเท่ากันเลยนะครับนั่นก็คือบุกิลิตครับสามสิบแต้มแล้วก็ทางด้านของโมมาสามสิบแต้มเท่ากันนะครับส่วนในวันพรุ่งนี้ครับเพื่อนๆห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับจะเป็นการเจอกันระหว่าง จี เอส Caltech กับทางด้านของ Red Spark ครับถ้าเกิด จี เอส Caltech นะครับอยากที่จะมีโอกาสลุ้นเข้ารอบนะครับต้องชนะ Red Spark ให้ได้สถานเดียวครับแล้วต้องชนะ สามศูนย์ สามหนึ่ง นะเกิดชนะเนี่ย สามสอง ได้แค่สองแต้ม Red Spark ได้หนึ่งแต้มเนี่ยโอ๊คมองว่าไม่ทันแน่ๆนะครับดูจากตารางคะแนนที่โอ๊คขึ้นให้เนี่ยยังไงนะครับ จี เอส Caltech ต้องชนะให้ได้นะครับ สามศูนย์ สามหนึ่ง เก็บสามแต้มเต็มแต่ถ้าแพ้ขึ้นมาตัวใครตัวมันครับโอกาสในการลุ้นเข้ารอบในการลุ้น Play Off เนี่ยยากจริงๆครับเพื่อนๆเนาะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาลุยกันนะครับ จี เอส Caltech กับทางด้านของ Red Spark นะครับส่วนเรื่องการ preview เดี๋ยวโอเกอร์จัดหนักจัดเต็มให้ในคลิปตอนเช้านะครับอ่ะวันนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนทุกคนนะครับที่เข้ามาดูนะครับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งสามารถกดให้กันเพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับวันนี้เกอร์ขอตัวลาไปก่อนเลยกลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับเจอกันครับบ๊ายบาย